เนี่ยป้าอ้อยรื้อออกมา จากชั้นตู้ที่มันอยู่ใต้อ่างล้างหน้าล้างหน้าเนาะป้าอ้อยจะมา โชว์ให้ดูนี่นะคะ คือของทั้งหมดที่เราใช้ยูคาร์ดสั่งมาที่เราได้ quarter ละเก้าสิบเหรียญก็ถ้ามันเป็นเงินที่เราควรจะได้เนี่ย เราก็ควรจะสั่งป้าอ้อยก็เข้าไปดูในแคตตาล็อกนะแล้วก็อะไรจำเป็นก็สั่งอะอย่างเนี้ยเป็น first aid kit มันก็จะเป็น box box อย่างเงี้ยเราสั่งมาหลายอันเราใส่ไว้ในแต่ละรถในรถแต่ละคันของเราอย่างละบล็อกแล้วก็จะมีพวก oil นะมีครีมบำรุงผิวมีแป้งมีพวก ที่ใช้ ใช้อะไรอะเวลาเป็นแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่แล้วก็ มี น้ำยาล้างมือด้วยป้าอ้อยเอาออกไปใช้หลายๆอย่างเอาออกไปใช้ส่วนนี้นะคะเป็นพวกไม้จิ้มฟันค่ะสั่งมาสามแพ็คแล้วก็พวก wipe หรือ wet cloth นะป้าอ้อยชอบมากเลยก็สั่งเอามาไว้เยอะๆเพราะว่าเวลาที่เราเดินทางเราก็แพ็คใส่ในกระเป๋าหยิบใช้ง่ายได้หรือเวลาที่เราไปแคมปิ้งเราก็เอาไปใช้ด้วยแล้วถ้าในกรณีที่เราไปแคมปิ้งที่ไม่มีห้องน้ำ เราก็ต้องทำห้องน้ำของเราเองแล้วก็ใช้กระดาษพวกนี้ รวมทั้งเราต้องใช้ทิชชู่แห้งก่อนนะเราใช้พวกนี้ด้วย บอกตรงว่าสุดยอดเลยมันใช้ประโยชน์ได้จริง